สวนลุงใหญ่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับสวนลุงใหญ่วันนี้จะพาไปชมวิธีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ให้กับต้นอะโวคาโดนะครับ มูลสัตว์ที่จะนำมาใส่นะครับก็ซื้อมาจากฟาร์มโดยตรง กระสอบละ ยี่สิบ กว่าบาทนะครับก็ยังถูกกว่าปุ๋ยเคมีเยอะเลย ใส่ต้นละสองกระสอบก็ยังได้นะฮะราคาถูกแบบนี้ เน้นหาง่าย การใช้ปุ๋ยอินทรีย์จากธรรมชาตินอกจากจะเพิ่มธาตุอาหารในดินแล้วยังช่วยปรับโครงสร้างดินให้ความอุดมสมบูรณ์ เป็นปุ๋ยที่ไส้เดือนชอบมากๆเลยนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยด้วย ครับขี้แพะที่เราจะนำมาใส่ก็ได้ระเหยแก๊สไปบ้างแล้วนะครับ หมักจากฟาร์มเรียบร้อยย่อยละเอียดเป็นผงบ้างเป็นเม็ดบ้างนะครับมีฉี่แพะผสมด้วยนะครับ มีปุ๋ยยูเรียมากเลยทีเดียว เหมาะกับพืชกินใบนะครับใส่ไม้ผลก็ได้นะครับช่วยต้นอุดมสมบูรณ์ กิ่งงอกงามนะครับใบเขียวขจี ไม่ว่าจะเป็นขี้แพะ หรือมูลสัตว์อื่นๆอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น มูลไก่นะฮะ หรือขี้หมูหรือขี้วัว นะครับแต่ต้องผ่านการหมักให้ระเหยแก๊สได้มากที่สุด นะครับมูลสัตว์ที่เราจะนำมาใส่นั้นจะต้องเอ่อย่อยสลายระดับหนึ่งนะครับนะคายแก๊สนะระบายแก๊ส แล้วนะครับนะไม่มีความร้อนนะเราถึงจะใส่กับต้นไม้ได้เลย นะสำหรับมูลแพะนะครับนะมูลแพะเนี่ยจะมีสารอาหารมากมาย นะครับแล้วก็ จะมี ธาตุไนโตรเจนนะครับที่มาจากฉี่ของแพะนั่นเองนะครับฉี่ราดลงกอง กองมูลมูลขี้แพะเลยนะครับ อาจจะเป็น เม็ดๆอย่างนี้นะครับผม ปริมาณนะครับในการใส่นะฮะ ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับต้นไม้ที่ ห้าปีขึ้นไปเนี่ยเราก็จะใส่ประมาณยี่สิบห้ากิโลต่อหนึ่งต้นนะครับก็เท่ากับ ถุงถุงยี่สิบห้าโลนะฮะถุงอาหารสัตว์นะหนึ่งถุงนั่นเอง ครับครับเราจะใช้พลั่วนะครับตักแล้วก็สาดกระจายให้สม่ำเสมอทั่วบริเวณ รัศมีสองเมตรนะครับจากต้นโดยรอบ ต้นใหญ่ทรงพุ่มบานเนี่ยรากเขาจะแผ่ขยายออกไปไกล โดยเฉพาะรากฝอยเขาจะขึ้นมาหาอาหารบริเวณที่ผิวดินนะครับ จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดแบบสำเร็จรูปก็ได้ ก็จะมีความสะดวกนะครับสำหรับท่านที่หามูลสัตว์ไม่ได้เลย ใส่ได้ยิ่งมากยิ่งดี ระบบนิเวศในดินจะอุดมสมบูรณ์เร็วมากขึ้นนะครับไม่มีผลเสีย หรือสารพิษตกค้างในดิน ครับและใบไม้ที่ทับถม อยู่ที่พื้นดินนะครับ ก็ไม่ต้องกวาดออกไปเผานะครับ ให้มันย่อยสลาย เป็นปุ๋ยอยู่ใต้ดินนั่นแหละ เราจะได้ธาตุอาหารที่หลากหลายมากขึ้น ถ้ามีการปล่อยจุลินทรีย์ตามสายน้ำหยดนะครับ จะดีมาก จุลินทรีย์จะช่วยย่อยสลายมูลสัตว์ได้เร็วมากขึ้น ควรจะเน้นปุ๋ยอินทรีย์มากกว่าปุ๋ยเคมีนะครับ ดินจะได้ไม่เสีย ปุ๋ยอินทรีย์นั้นจะอยู่ได้นานกว่าปุ๋ยเคมี แต่แค่อาจจะใช้เวลาย่อยสลายที่นานกว่าเท่านั้นเอง ครับสำหรับปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราจะใส่ปีละครั้งนะครับ หรือถ้ามีเยอะก็ปีละสองครั้งก็ได้ ก็ดูตามสถานการณ์นะครับ ถ้าต้นไม้ไม่งามก็สามารถใส่เพิ่มได้ ต้นไม้กำลังออกดอกอยู่ใส่ได้ไหม ใส่ได้ทุกช่วงวัยครับ มีตอนไหนใส่ตอนนั้นเลย ปุ๋ยอินทรีย์ไม่มีการระเหยไปในอากาศนะครับ ธาตุฮิวมิกที่มาจากการย่อยสลายของวัตถุอินทรีย์เนี่ยมันก็สะสมอยู่ในดินตรงนั้นแหละ ต้นไม้มันก็ดูดไปใช้เรื่อยๆ ก่อนใส่ปุ๋ยนะครับ เราก็อาจจะต้องเคลียร์วัชพืช บริเวณรอบโคนต้น ให้สะอาดเสียก่อน สำหรับต้นเล็กเราก็จะใส่ สิบ กิโลนะครับ หรือครึ่งกระสอบ ต้นอายุหนึ่งปี ก็ปลูกแบบยกโคนขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับ ที่ปลูกแบบพื้นเรียบนะครับ การปลูกแบบยกโคนเนี่ยจะเจริญเติบโตได้เร็วกว่า แล้วก็ อุดมสมบูรณ์กว่า ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ทำเองได้เลย
สวนลุงใหญ่อะโวคาโด ภูมิใจเสนอ สาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบกดแชร์